สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมทางรถยนต์มือสองขอนแก่นของเราครับ มีรถตัวใหม่ที่จะเข้ามานำเสนอคุณลูกค้าในวันนี้นะครับผม คันนี้นะครับผมเป็น Mazda 2 ปี 2018 นะครับผม คันนี้นะครับผมรถสวยงามเลยทีเดียวด้านหน้าด้านหลังเดิมๆนะครับผมสีเดิมจากโรงงาน คันนี้ไมล์น้อยนะครับคุณลูกค้า ไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 40,000 กว่าโลนะครับผมไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ ราคาของเจ้า Mazda 2 นะครับผมปี 2018 นะครับ ราคาของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามข้อมูลได้นะครับผมรถคันนี้นะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับผมเดิมๆทั้งคันเลย เราจะมาดู ส่วนต่างๆของในตัวรถกันนะครับผม เอามาดูในส่วนของตัวโคมไฟหน้าครับผมไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับในส่วนถัดไปตัวนี้ก็จะมีในไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดิมๆนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย ในส่วนด้านหน้าคู่ด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของดิสเบรกนะครับผม ส่วนนี้เป็นล้อแม็กนะครับผมเราจะมาดูในยางนะครับผมยางอันนี้เป็นยางปี 18 นะครับผมยางปี 18 ครับคุณลูกค้า ดูสภาพยางครับผม ตามการใช้งานนะครับคุณลูกค้า ดูส่วนถัดไป กระจกมองข้างนะครับผมไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับตัวนี้มีคิ้วกันสาดให้ด้วยเป็นของเดิมๆจาก Mazda 2 เลยนะครับคุณลูกค้า ในส่วนถัดไปนะครับนี้ก็จะมีในส่วนของตัวคีเลสด้วยนะครับผม ในส่วนของกุญแจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับคุณลูกค้า อันนี้คือล็อกแล้วนะครับผมล็อกแล้ว กดทีนึงดัง2ครั้งก็จะปลดล็อกให้นะครับผมคันนี้เพิ่ง ฝนตกนะครับก็เพิ่งเช็ด มาเมื่อกี้เนี่ยผมก็จะมาถ่ายให้คุณลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมแผงประตูเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม ในส่วนนี้ก็เป็นมีเป็นแบบหุ้มด้วยหนังนะครับผมแล้วก็พร้อมกับลายตัดสติชชิ่งสีแดงนะครับผม อันนี้ครับผมรอยอาร์คเดิมๆนะครับผมคันนี้ ฝนตกมานะครับผมก็ไม่ได้เช็ดตรงนี้นะก็จะมารีบถ่ายให้คุณลูกค้าดูนะครับผมอันนี้อะไรเดิมๆทุกอย่างนะครับผมคันนี้ดูง่ายครับเดิมๆ เรามาดูน็อตกันครับผม น็อตไม่มีแต้มทาสีนะครับหมายเลขอะไรอยู่ครบนะครับคุณลูกค้าเดิมๆนะครับผมใหม่เอี่ยมมาดูในส่วนของตัวเบาะครับผม เบาะนะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมด้านในดำล้วนนะครับผม ดำนะแล้วก็มีรอยเย็บผ้าลายตัดชิ่งสีแดงนะครับผม สวยงามทีเดียวเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับผมเบาะใหม่ๆเลยนะคุณลูกค้าที่รองเบาะของไอ้ที่ กันเปื้อนนะครับผมที่รองเท้านะเป็น Mazda 2นะครับผมเดิมๆเลยนะครับในส่วนนี้ก็เป็นแอร์ดูแอร์แบ็กครับคุณลูกค้าแอร์แบ็กคู่ด้านหน้านะครับผม เอามาดูในส่วนของตัวคอนโซลหน้ากันนะครับคอนโซลหน้าสวยงามครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม ส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของแอร์ไฟฉุกเฉินนะครับผมช่องเก็บของ อันนี้เป็นปี 2018 นะครับคุณลูกค้า ปี 2018 นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซี 93 แรงม้านะครับผม ให้จะตีก็ตีเป็น 100 แรงม้าเลยนะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนถัดไป ในส่วนถัดไปเรามาดูในส่วนของ ประตูผู้โดยสารฝั่งด้านหลังกันบ้างครับผม สวยงามเช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะมีลายตัดสวยงามนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมลำโพง ส่วนอะไรเดิมๆครับผมคันนี้ไม่เคยชนนะครับ ให้ดูตามซอกก่อนนะครับผม เรามาดูเบาะครับเบาะใหม่เอี่ยมครับผม เบาะคันนี้ใหม่เอี่ยมนะ ไมล์คันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับผมไมล์แค่ 40,000 โล สภาพการใช้งานครับผมสวยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนถัดไปกันเลยนะครับผม มาดู ไฟท้ายนะครับผม ดูด้านท้าย เป็นโลโก้ Mazda 2นะครับผม สวยงามครับผมเดิมๆนะคันนี้ เรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้างครับผม ในส่วนนี้ก็จะมีน้ำไหลนะครับผมยังไม่ได้เช็คก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้านท้ายครับเดิมๆมาดูในส่วนของตัวน็อตครับน็อตไม่ขยับนะคุณลูกค้า น็อตเดิมๆนะครับผมให้ดูน็อตก่อนครับดูตามซอกต่างๆนะครับผมดูน็อต น็อตเดิมๆนะครับตัวนี้มีส่วนของตัวกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตอนนี้มันมีกล้องติดให้อยู่แล้วนะครับผมเมื่อกี้เป็นตัวสำรองอันเก่านะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับผม มียางอะไหล่นะครับใหม่ๆเลยอุปกรณ์ครบนะครับ เรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยนะครับผม ในส่วนของมุมฝั่งนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถใหม่ดูง่ายนะครับคุณลูกค้า ส่วนนี้ก็จะมีครีบฉลามในเสาอากาศให้นะครับผม แผงประตูฝั่งนี้สวยงามครับผมเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับผมกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ดูเบาะครับเบาะไม่มีขาดมีย่นนะครับ ไม่มีเลยอะไรเลย สวยงามเลยทีเดียวครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับคันนี้ สวยครับผม เรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้ขอผ่านไปเลย ส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของตัว keyless ให้ด้วยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผมแล้วก็มีฝั่งออโต้ฝั่งคนขับนะครับเปิดปิดปิดล็อกนะครับผมแล้วก็ปรับองศาการมองของกระจกมองข้างนะครับผมก็จะประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็จะมีสติกเกอร์บอกของลมยางนะครับผมใหม่ๆก็ยังอยู่นะครับผมหมายเลขอะไรอยู่ครบนะครับผมน็อตไม่ขยับนะ ไปดูตามซอกครับผม ดูเบาะครับเบาะใหม่เอี่ยมครับผมโอ้ สวยงามจริงๆครับคันนี้ เรามาดูด้านในกันดีกว่าครับผมนี่ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะครับผมในส่วนของโหมดกันลื่นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมถังน้ำมัน เรามาดูเลขไมล์กันเถอะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออธิบายส่วนอื่นก่อนนะครับผมมันก็เป็นการแผงแสดงหน้าจอนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยดีกว่าปุ่ม Start ก็จะเป็นในส่วนของ Boost Start นะครับผมเป็นกดปุ่ม Start ก็เป็นตัวเลขบอกมาปิดเสียงก่อนครับขออภัยนะครับอาจจะติดลิขสิทธิ์ YouTube นะผมต้องขอปิดนะ เสียงเพลงใช้งานปกตินะครับไมล์อยู่ที่ 41,000 กว่าโลนะครับผม ตัวนี้ในส่วนของตัวนี้จะเป็นในส่วนของ พวงมาลัย3ก้านนะครับผมหุ้มด้วยหนังนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็น multifunction นะครับผมปรับเครื่องเสียงรับสายโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นปรับความเร็วเป็นของ Cruise Control นะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็น ไมล์ธรรมดานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบอกแบบดิจิตอลนะครับผมเป็น ตัวบอกถังน้ำมันแล้วก็บอกองศาความร้อนภายในห้อง เครื่องครับผมโอ้แสงสะท้อน โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงแผง ศูนย์ควบคุมนะครับผมในส่วนควบคุมก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นที่ปรับอากาศนะครับผม ปรับอุณหภูมิของแอร์ปรับองศาปรับพัดลมนะครับผมก็จะประมาณนี้ในส่วนนี้ก็จะมีที่เสียบ USB นะครับผมแล้วก็ HDMI นะ ในส่วนถัดไปจะมาดูในส่วนของตัวเกียร์ครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นที่ปรับเมนูต่างๆนะครับผมเบรกมือหุ้มด้วยหนังนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวในส่วนถัดไปก็จะมีชั้นวางแก้วน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีแบบ Kevlar นะครับผมในส่วนอ้อมตรงนี้นะ เรามาดูในส่วนของเพดานด้านบนขาวสะอาดเรียบเนียนไม่มีตำหนินะคุณลูกค้า มาดูกัน เปิดทุกอย่างเลยนะครับผม ส่วนนี้ จะเป็นประมาณนี้ครับผม มีเช่นเดียวกัน เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะครับผมในส่วนห้องเครื่อง ผมจะพามาดูนะครับ โอเค เครื่องใหม่เอี่ยมครับผม โอเคเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผม ในส่วนของสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผม สติกเกอร์มอกอยู่ครบ เรามาดูน็อตครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับคุณลูกค้า น็อตไม่ขยับนะครับผมน็อตไม่ขยับทั้งสองฝั่งนะให้ดูตามน็อตต่างๆนะ ดูรอยเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมๆจากโรงงานไม่มีคำอะไรเพิ่มนะครับผมคันนี้คันหน้าอะไรไม่มีชนนะครับ สติกเกอร์อะไรบอกน้ำหนักอยู่ครบนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมน็อตไม่ขยับทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงห้องเครื่องกันสักพักหนึ่งนะครับผม ในส่วนนั้นด้านในก็จะมีในส่วนของ ABS นะครับผม เสียงเครื่องนิ่มนะครับผมฟังดีครับ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอสรุปราคาอีกทีนึงนะครับผมราคาของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับผมสำหรับ Mazda 2 ปี 2018 นะครับผมแล้วคันนี้เดิมๆเลยนะครับถ้าลูกค้าคนไหนนะครับสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้ลิงก์คลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับผม